คุณผู้ชมคะและสถานการณ์ภายในของชาติสมาชิกอาเซียนหนึ่งประเทศก็คือฟิลิปปินส์ขณะนี้กำลังถูกจับตามองเช่นเดียวกันนะคะจะมีการเลือกตั้งครั้งใหญ่ในปีหน้าแต่ว่านาทีนี้ก็เริ่มได้เห็นแล้วนะคะว่าน่าจะเป็นการเลือกตั้งที่การแข่งขันสูงไม่น้อยค่ะเปิดตัวไปแล้วนะคะอย่างเป็นทางการสำหรับผู้สมัครที่จะชิงชัยเป็นประธานาธิบดีฟิลิปปินส์5คนที่เปิดเผยออกมานะคะก็มีทั้งนักการเมืองมีทั้งลูกของอดีตผู้นำ และคนที่ทำงานเป็นนายกเทศมนตรีในปัจจุบันซึ่งก็เป็นอดีตดาราด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นฟันฟิโลลักซอนเป็นวุฒิสมาชิก เฟอร์ดินานด์บองบองมากอสนี่เป็นลูกของอดีตประธานาธิบดีมากอสนะคะอิสโกโมเรโนนายกเทศมนตรีกรุงมะนิลาคนนี้แหละค่ะที่เป็น ดาราหนังมาก่อนเป็นพระเอกหนังนะคะและแมนนี่ปาเกียววุฒิสมาชิกเป็นนักมวยแชมป์โลกที่คนทั่วโลกรู้จักกันดีและเลนนี่โรเบโดนะคะรองประธานาธิบดีเป็นผู้สมัครผู้หญิงคนเดียวที่เปิดตัวออกมานาทีนี้อย่างเป็นทางการเปิดเผยออกมา5ชื่อคนเองก็อาจจะไม่ค่อยเชื่อใจนะคะว่าจะหมดเท่านี้เหรอสำหรับคนที่สมัครเป็นประธานาธิบดีที่จะต้องแข่งในปีหน้า ในนาทีสุดท้ายก่อนที่จะปิดรับสมัครมีท่านนี้ล่ะค่ะไปลงแข่งก็คือบาโตเดลาโรซาอายุ59ปี คนนี้เป็นผู้บัญชาการสำนักงานตำรวจแห่งชาติและทำงานใกล้ชิดกับประธานาธิบดีดูเตอร์เต้อย่างมากนะคะคนก็ตั้งข้อสังเกตแล้วค่ะว่าตัดสินใจกันเกือบนาทีสุดท้ายแบบนี้อาจจะได้รับไฟเขียวจากประธานาธิบดีดูเตอร์เต้ให้ไปลงสมัครเพื่อแข่งเป็นประธานาธิบดีนะคะตัวเขาเองก็บอกว่าแหมตื่นเต้นจังเลยที่ได้ลงแข่งในตำแหน่งผู้นำสูงสุดของประเทศ แต่ต้องบอกว่าเหนือฟ้ายังมีฟ้าค่ะเพราะว่าคนที่กำลังถูกจับตามองจริงๆก็คือคนนี้ที่คนฟิลิปปินส์ที่และนักการเมืองและนักวิเคราะห์การเมืองฟิลิปปินส์บอกว่าอาจจะเป็นตัวจริงในการลงชิงชัยเป็นประธานาธิบดีก็คือซาร่าดูเตอร์เต้ ลูกสาวของประธานาธิบดีดูเตอร์เต้ค่ะปัจจุบันเป็นนายกเทศมนตรีเมืองดาวาว และประชาชนก็ชื่นชอบกันมากทีเดียวนาทีนี้ยังไม่ได้ตัดสินใจที่จะประกาศลงแข่งเป็นประธานาธิบดีฟิลิปปินส์อย่างเป็นทางการนะคะยังมีเวลาจนถึง15พฤศจิกายนขณะนี้คนก็คงจะรอดูว่าแล้วซาร่าดูเตอร์เต้จะตัดสินใจอย่างไรเพราะว่าก็ขึ้นชื่อนะคะว่าเป็นคนที่ยืนยันแนวทางการทำงานเป็นตัวของตัวเองอย่างมากและก็คงไม่คิดที่จะทำตามคำสั่งของพ่อก็คือประธานาดูเตอร์เต้นะคะประธานาธิบดีดูเตอร์เต้ก็คงต้องรอดูว่าจะเป็นอย่างไรค่ะ และก็ประเมินกันนะคะว่าถ้าซาร่าดูเตอร์เต้ลงแข่งจริงๆก็จะเป็นตัวจริงที่มีแนวโน้มอย่างมากที่อาจจะชนะการเลือกตั้งด้วยจับสัญญาณกันก็คือต้องย้อนกลับไปเมื่อช่วงเดือนตุลาคมต้นเดือนที่ผ่านมาเมื่อประธานาธิบดีดูเตอร์เต้ ประกาศว่าจะยุติบทบาททางการเมืองทั้งๆที่ก่อนหน้าส่งสัญญาณว่าจะลงแข่งเป็นรองประธานาธิบดีค่ะ
The overwhelming, I said, sentiment of the Filipino is that I am not qualified and it would be a violation of the Constitution to circumvent the law, the spirit of the Constitution. And so, in obedience to the will of the people, who after all placed me in the presidency many years ago, I now say sa mga kababayan ko, sundin ko ang gusto ninyo. And today, I announce my retirement from politics. Salamat po sa inyong lahat.
ไม่ใช่ครั้งแรกนะคะคุณผู้ชมที่ดูเตอร์เต้ประกาศวางมือทางการเมืองเคยเกิดขึ้นมาแล้วเมื่อปี 2015 ก่อนที่จะประกาศลงสมัครชิงชัยเป็นประธานาธิบดีในปี 2016 แล้วก็ชนะอย่างถล่มทลายแต่ครั้งนี้ประกาศลงแข่งขันอีกไม่ได้แล้วนะคะเพราะว่าตามรัฐธรรมนูญฟิลิปปินส์จะเป็นประธานาธิบดีกันได้เพียงสมัยเดียวเท่านั้นเพราะฉะนั้นคนก็รอดูแล้วค่ะว่าจะให้ซาร่าดูเตอร์เต้ลูกสาวลงชิงชัยแทนหรือไม่ดิฉันได้คุยกับผู้เชี่ยวชาญเรื่องการเมืองของประเทศฟิลิปปินส์นะคะก็ระบุว่าถ้าซาร่าลงจริงก็มีสิทธิ์เป็นอย่างมากที่จะได้ชัยชนะในการแข่งขันด้วยค่ะ
เขา retire แล้วเขาตกลงกับลูกของเขาตั้งแต่ต้นแล้วว่า คนที่จะสมัครในระดับชาตินะคะระดับชาติคือ President กับ Vice President เนี่ยนะคะจะต้องไม่เป็นบุคคลที่อยู่ในตระกูลเดียวกัน เพราะฉะนั้นเขาลงพอเขาลงเสร็จก็คิดว่าซาร่าจะขึ้นแต่ตอนนี้ซาร่ายังไม่ตัดสินใจ ซาร่าอาจจะมาก็ได้นะคะถ้าซาร่ามาเนี่ยเขาก็จะได้ดิฉันคิดว่าเขาได้นะคะเพราะว่าพวกบังซาโมโรทางใต้สนับสนุนซาร่านะคะบังซาโมโรนะคะที่เขาปกครองตนเองแล้วนี่เขาสนับสนุนซาร่าค่ะแล้วเขาก็เป็นคนที่เด็ดขาดนะคะถึงแม้อายุยังน้อยนะคะ40 กว่าแต่เขามีนโยบายที่จะไม่เหมือนคุณพ่อเขานะคะ
และผู้สมัคร 5 คนที่ประกาศตัวไปแล้วเป็นใครกันบ้างนะคะมาค่อยๆทำความรู้จักทีละคนค่ะคนแรกพันฟิโลลักซอนเป็นวุฒิสมาชิกนะคะปัจจุบันอายุ 73 ปีเป็นอดีตอธิบดีกรมตำรวจและได้รับเสียงชื่นชมในแง่ของการดูแลงบประมาณของกรมตำรวจในช่วงที่ดำรงตำแหน่ง อีกคนที่สร้างความฮือฮาอย่างมากนะคะก็คือท่านนี้ค่ะเฟอร์ดินานด์บองบองมาคอส หรือเรียกกันเล่นๆว่าบองบองนะคะเป็นลูกชายของอดีตประธานาธิบดีเฟอร์ดินานด์มากอสปีนี้อายุ 64 ปีเป็นวุฒิสมาชิกมาก่อนนะคะและถูกจับตามองอย่างมากค่ะซึ่งก็ประเมินกันนะคะว่าบองบองนี่ก็จะถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักในช่วงของการหาเสียงจากนี้ไปก่อนที่จะถึงวันที่ 15 พฤศจิกายนแต่ตัวเขาเองก็ถูกมองว่าก็น่าจะมีภาษีไม่น้อยนะคะเพราะว่าประธานาธิบดีดูเตอร์เต้ก็มีความสนิทสนมกับตระกูลมากอส และก็เป็นไปได้มากว่า ถ้าซาร่าดูเตอร์เต้ไม่ได้ลงสมัครประธานาธิบดีดูเตอร์เต้ก็คงจะประกาศรับรองบองบองนี่แหละว่าจะได้ทำงานร่วมกันในอนาคตแต่นักสิทธิมนุษยชนคงไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่นะคะเพราะว่าในยุคของมากอสขึ้นชื่อเรื่องความเป็นผู้นำเผด็จการและ แน่นอนว่าเขาจะต้องถูกโจมตีอย่างหนักค่ะ ท่านถัดไปนะคะสำหรับคนที่ลงสมัครก็คืออิสโกโมเรโนนายกเทศมนตรีกรุงมะนิลาอายุ 46 ปีมีแนวทางบริหารงานแบบประชานิยมถูกมองว่าอาจจะเป็นม้ามืดเขาเป็นอดีตดาราเป็นพระเอกหนังมาก่อนนะคะเติบโตมาในสลัมค่ะฐานะยากจน แล้วก็มีความมุ่งมั่นในการช่วยสังคมในมะนิลาและพยายามที่จะระดมทุนเพื่อมาช่วยเหลือเรื่องการศึกษาของเด็กๆนะคะแนวทางที่เกิดขึ้นก็ดูเหมือนจะถูกอกถูกใจคนรุ่นหนุ่มสาวในฟิลิปปินส์ไม่น้อยและอาจจะเป็นม้ามืดก็ได้ค่ะ ถัดไปนะคะก็คือแมนนี่ปาเกียวค่ะนักชกขวัญใจ ในระดับโลกนะคะเป็นนักมวยแชมป์โลกถึง 8 รุ่นปีนี้อายุ 42 ปี แมนนี่ปาเกียวนี้ตอนแรกก็ดูเหมือนจะเป็นตัวเก่งนะคะเพราะว่าทำงานเข้าขากับประธานาธิบดีดูเตอร์เต้ได้ดี ถึงกับมองกันว่าอาจจะเป็นทายาททางการเมืองของดูเตอร์เต้แต่มาวิพากษ์วิจารณ์ดูเตอร์เต้ในเรื่องนโยบายเกี่ยวกับประเทศจีนนะคะทำให้หมางเมินกันไปแล้วดูเตอร์เต้ก็บอกว่า แหมคนที่เป็นนักชกแชมป์โลกก็ไม่ใช่ว่าจะทำงานการเมืองได้ดีและตัวเขาก็ออกมาให้ความเห็นที่ไม่ค่อยจะเหมาะสมเกี่ยวกับ LGBTQ ก็อาจจะยากหน่อยนะคะสำหรับ แมนนี่ปาเกียวแต่คงจะได้เสียงของกลุ่มคนผู้มีรายได้น้อยค่ะ ถัดไปค่ะก็คือเลนี่โรเบรโดนะคะเป็นผู้หญิงที่จนถึงขณะนี้เป็นผู้หญิงท่านเดียวที่ลงสมัครเป็นประธานาธิบดี ปัจจุบันเป็นรองประธานาธิบดีอายุ 46 ปีและเคยมาได้รับรางวัลในประเทศไทยนะคะในฐานะผู้หญิงที่เสริมพลังและสร้างความเท่าเทียมในเรื่องเพศ แต่ถ้าซาร่าดูเตอร์เต้ลงสมัครก็จะเป็นผู้หญิงอีกคนที่ ลงชิงชัยในครั้งนี้ค่ะแต่ขณะนี้ก็กำลัง ได้ วิเคราะห์กันแล้วนะคะว่าถ้าซาร่าดูเตอร์เต้ลงสมัครเป็นไปได้ว่าดูเตอร์เต้เตรียมแผนไว้แล้วว่าจะทำงานเป็นทีมกันก็คือทีมมากอสและดูเตอร์เต้ก็จะเป็นแนวร่วม อาจจะเป็นไปได้นะคะที่ซาร่าจะเป็นประธานาธิบดีแล้วบองบองเป็นรองประธานาธิบดีซึ่งสมการทางการเมืองตรงนี้ก็ต้องติดตามกันต่อไปว่าจะเกิดขึ้นหรือไม่ ถ้าพูดถึงตัวประธานาธิบดีดูเตอร์เต้เองนะคะก็คงจะไม่มีสิทธิ์แล้วที่จะลงสมัครแข่งขันเพื่อเป็นประธานาธิบดีคนต่อไป โจทย์ที่ คนฟิลิปปินส์เองก็ติดตามอยู่นะคะซึ่งจะเป็นโจทย์ใหญ่สำหรับการเลือกตั้งในครั้งนี้ก็คือปัญหาโควิด -19 เรื่องทะเลจีนใต้และคอร์รัปชัน โดยเฉพาะในการเมืองระหว่างประเทศเรื่องทะเลจีนใต้จะเป็นเรื่องที่ถูกจับตามองอย่างมากนะคะโดยเฉพาะฟิลิปปินส์เป็นประเทศที่มีประชากรถึง100กว่าล้านคน แล้วประชากรส่วนใหญ่ก็เป็นประชากรรุ่นหนุ่มสาวถึง 30% นะคะอายุประมาณ10ปีถึง24ปีต้องการความชัดเจนในเรื่องของเศรษฐกิจเรื่องโควิด -19 ส่วนเรื่อง ปัญหาทะเลจีนใต้ประชาชนก็ไม่ค่อยพอใจแนวทางการแก้ไขของดูเตอร์เต้เท่าที่ผ่านมาและคงจะเป็นเรื่องเปราะบางสำหรับการเลือกตั้งครั้งถัดไปด้วยค่ะ
ระหว่างสหรัฐกับจีนนะคะตอนแรกนี่ดูเตอร์เต้ก็แข็งกร้าวกับสหรัฐนะบอกไม่เอาแล้วก็จะไปเข้าข้างจีนแต่พอเข้าข้างจีนนี่จีนก็เข้า มาสร้างอะไรเยอะแยะมากมายนะคะในส่วนของฟิลิปปินส์ตอนนี้ ดูเตอร์เต้ก็ทราบว่าจีนนี่ก็ไม่ได้ซื่อสัตย์นะคะตอนนี้ดูเตอร์เต้ก็โดย การอนุมัติจากวุฒิสมาชิกเนี่ยนะคะให้ มาลาดตระเวนนะคะมาลาดตระเวนชายฝั่งฟิลิปปินส์ซีได้6 เดือนเขาเรียก VFA Visiting Force Agreement ของอเมริกาเพราะฉะนั้นเมื่ออเมริกามาแคนาดามาออสเตรเลียมาญี่ปุ่นมา 3-4 ชาติเลยมาลาดตระเวนทีนี้จีนเขาก็บอกว่าอ้าวทำไมจะต้องเอาหลายชาติเข้ามาเขาก็บอกเขามาลาดตระเวนเฉยๆก็ไม่ได้มาสู้รบ นะคะเพราะฉะนั้นจากนี้ต่อไป ประธานาธิบดีก็ต้องเปลี่ยนนโยบายเกือบทุกคนนะคะเปลี่ยนนโยบายจะต้องถ่วงดุลกันและก็จะไม่เข้าข้างจีนมากเกินไปเหมือนกับที่ดูเตอร์เต้ได้ดำเนินการค่ะ
แต่โจทย์เรื่องความสัมพันธ์ระหว่างประเทศที่เกี่ยวข้องกับทะเลจีนใต้ก็อาจจะไม่ได้มีน้ำหนักมากเท่ากับปัญหาเรื่องสงครามกับผู้ค้ายาเสพติดในยุคของประธานาธิบดีดูเตอร์เต้ก็เน้นเรื่องนี้อย่างมากและใช้ความรุนแรงอย่างมากและคาดว่ามีคนเสียชีวิตไปจากการใช้นโยบายนี้ไม่ต่ำกว่า 6,000 คนก็เลยวิเคราะห์กันนะคะว่ามีความเป็นไปได้สูงที่ดูเตอร์เต้ก็อาจจะขอให้ ซาร่าดูเตอร์เต้ลงแข่งเพื่อที่จะช่วยให้เขาได้รับการดูแลเพราะว่าปัจจุบันดูเตอร์เต้กำลังถูกสอบสวนโดยศาลอาญาระหว่างประเทศนะคะเกี่ยวกับการทำสงครามกับผู้ค้ายาเสพติดไม่ว่าจะเป็นใครที่จะมาเป็นประธานาธิบดีคนถัดไปก็คงจะไม่ง่ายสำหรับการเดินหน้าบริหารประเทศฟิลิปปินส์ต่อไปค่ะ